วันนี้ฉันต้องออกตามล่าหาโคนเจนใหม่ให้ได้เลย ไม่ว่าฉันจะต้องดำน้ำบุกเข้าป่าบินขึ้นฟ้าก็ต้องหาให้เจอ
โอ้ยพี่จะไปหาที่ไหนไกลดิเซเว่นหน้าปากซอยก็มีแล้ว
ฮะนี่เลย Extreme Strawberry Sundae Cone Extreme Double Choc Brownie Cone สูตรใหม่อร่อยมากขึ้น
และ
Extreme Strawberry Sundae Cone ท็อปปิ้งมาด้วยชิ้นอัลมอนด์กรุบกรอบซอสสตรอเบอรี่ชุ่มฉ่ำไอศครีมเนื้อเนียนนุ่มโคนสีชมพูกรอบด้านในกลางโคนมีไอศครีมสตรอเบอรี่สดชื่นแทรกด้วยซอสสตรอเบอรี่ชุ่มฉ่ำถึงกลางโคนไม่พอก็มีช็อกโกแลตนักเก็ตเข้มข้นอร่อยถึงปลายโคนพร้อม
ที่ และ ไอ ยัง มา
Extreme Double Choc Brownie Cone ปิ้งชิ้นบราวนี่นุ่ม
ท็อป ลาด
ซอสช็อกโกแลตกรุบมาพร้อมโคน
ที่
dark choc แล้วก็เนื้อไอศครีมช็อกโกแลตเข้มข้นโคนก็มีซอสช็อกโกแลตชุ่มฉ่ำแทรกถึงในโคนก็มีช็อกโกแลตนักเก็ตที่ปลายโคนเหมือนกันสายช็อกต้องชอบอร่อยมากขึ้นในราคาเดิมแค่
กลาง และ อร่อย
25 บาทตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ
วิ่ง
2 โคน 40 บาทจากปกติ 50 บาท
แก
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 23 สิงหาคมนี้เลยได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยแกเจนใหม่เซอร์ไพรส์ทุกคำอร่อยล้ำทุกโคนต้อง
Wow. หาซื้อ คน
Nestle Extreme Cone เท่านั้นนะคะทุกคน